สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ ถึงแม้ว่าทรัมป์จะไม่ได้เข้าร่วมประชุมกลุ่ม G ยี่สิบ ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เมืองบาเดนบาเดนประเทศเยอรมนีนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่เขาก็ประสบชัยชนะนะครับ ผ่านนายสตีฟมนูชิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาที่สามารถบีบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีก สิบเก้า ชาตินะครับ ไม่ให้แสดงท่าที ในความกังวลใจนะครับต่อการแพร่ระบาดของลัทธิการ กีดกันการค้าท้ายที่สุดมาแล้วแถลงการของกลุ่ม G ยี่สิบ เนี่ยออกมาในรูปแบบจืดชืดนะครับใช้ภาษาทางด้านการทูตว่าเราจะร่วมมือกันที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของการค้าที่จะมีประโยชน์ ต่อเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ไม่เคยปรากฏอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับของการประชุมกลุ่ม G ยี่สิบ ที่มีหนึ่งประเทศนะครับแล้วก็อีก สิบเก้า ประเทศเนี่ยคัดค้านนะครับ ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของกองทุนบัวหลวงครับ